เฮ็ดมาโดนหรือเปล่าครับ
อ่าเห็นนะสองปีกว่าแล้วครับผม
สองปีกว่านี่เป็นรถเจ้าของบอก
ครับผมรถเจ้าของไหวโชคตาครับผม
โค้งโค้งเจ้าของ แนวคิดอีหยังที่ว่าให้ไม่เฮ็ดเป็นนางครับจังสิ
ก็เห็นในยูทูบเพิ่นสบายห้อยพญานาค เขาครับผมเอาขาตั้งอย่างนี้เลย
นี่บอก อ๋อ
แล่นไปแล้วก็
แสดงว่ามันสูบได้สองเคียงพุ่นเด้ไอ้
ถอดเครื่องครับถอดเครื่อง
ที่เคยเฮ็ดไปหัน ไถหน้าได้บ่
ไทยได้นะครับ
เฮ็ดไปจากขั้นหรอครับ
ครับ อ่าสิบกว่าคันแล้วครับผม
สิบกว่าขั้นแล้วเกียร์ออโต้นะครับพี่น้อง
ครับผม ครับอันนี้ปกติไม่ได้ตัวนี้มันเป็นเกียร์ถอย
นี่เกียร์ออโต้ มันหักเลย
เออครับครับไอ้
มันหักมันหักโอ้
ครับอันนี้เกียร์เกียร์ไอ้ว่างไง
อ๋อ เดี๋ยวมันเป็นเกียร์ออโต้นี่
เกียร์นี้จะบอกครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกๆท่านครับ พรรธน์พลคนรากหญ้าครับเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ผมยังอยู่ทางภาคอีสานอยู่นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่พิกัดบ้านหนองม่วงตำบลส้มปล่อย อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับวันนี้ อยู่ชัยภูมิยังอยู่ทางภาคอีสานอยู่นะฮะพอดีวันนี้ผมเดินทางกลับอุตรดิตถ์จากโคราชนะฮะผ่านมาที่บ้านส้มปล่อย ตอนแรกเลยไปแล้วแหละนะครับ ปรากฏว่า เห็นแวบๆนะฮะ เห็นแวบๆก็เลย ย้อนกลับมาอีกนะ เพื่อที่จะมาดูเจ้ารถคันนี้แหละนะครับเพื่อนๆ เห็นแบบนี้นะครับแต่ไม่ธรรมดาครับเห็นแบบนี้แต่ไม่ธรรมดาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาสอบถามสอบถามนะครับว่ารถคันนี้ใครเป็นผู้ผลิตแล้วผลิตยังไงผลิตมากี่คันแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาชมกันเลยฮะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมๆกันนะครับว่ารถไถดัดแปลงคันนี้ จะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับไปกันเลยฮะ ครับเพื่อนๆครับวันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมอีกคันหนึ่งนะครับนี่คือช่างครับเดี๋ยวขออนุญาต รายงานตัวได้ครับช่างช่างอะไรครับ
ครับผม เอ่อไพบูลย์พิรมจิตครับผม
อะไรนะ
ไพบูลย์พิรมจิตครับ
ไพบูลย์พิรมจิตเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ภาษาอีสานนะครับเพราะว่าช่างเป็นคนอีสานนะ
ครับผม
สั่งพิล่ม
ไพบูลย์ครับ
สั่งไพบูลย์
ไพบูลย์พิ
พิล่มจิตนะครับหรือว่าสั่งซื้อเหรียญว่าสั่งอย่าง
ครับผม เอ่อสั่งไพบูลย์คือคือเอาครับผม
สั่งไพบูลย์ แถวนี้บริเวณนี้คือเขาหูจักกันแนะนำสั่งไพบูลย์
เอ่อครับผมไพบูลย์ครับครับผม
โอเคครับสั่งไพบูลย์ครับไอ้รถคันนี้นี่เฮ็ดมาโดนหรือเปล่าครับ
อ่าเห็นนะสองปีกว่าแล้วครับผม
สองปีกว่านี่เป็นรถเจ้าของบอก
ครับผมรถเจ้าของไหวโชคตาม
โค้งโค้งเจ้าของ
ครับผม
เครื่องก็เครื่องเจ้าของ
ครับก็ชอบ
ทั้งเบิร์ดนี่ลงทุนเท่าไหร่ครับลงทุนเป็นจักบาท
เอ่อ มันก็ถึง ถึงเบิดนี่มันประประมาณสองหมื่นครับผม คือโค้งถึงโค้งถึงเครื่องนี่แต่ก่อนมันอยู่ผมซื้อมาแปดพันกว่า
ทั้งโค้งทั้งเครื่องนี่แปดแปดพันกว่า
ครับ ครับผมไปเดินตามที่ที่เดินตามแล้วก็
ครับครับ
มาหาซื้อของเก่ากับพวงมาลัย
อืม
พวงมาลัยกับไอ้ขาหน้าพวกล้อหน้า
แล้วมาเพิ่มอีกว่าท่าน
ครับครับมาเพิ่มช่วงนี้อีก
อ่า เพิ่มอีกจักบาท
เพิ่มอีกอ่าขยิบน้อยเศษเล็กขลอกขะแลมันก็อยู่หมื่นกว่าบาทครับผม
หมื่นกว่าบาทรวมทั้งเครื่องรวมทั้งโค้งเลยนะ
ครับผม ครับครับครับ
เอ่อคือคือโค้งกับเครื่องเนี่ยซื้อมาแปดพัน
ครับครับ
แล้วก็มาเพิ่มอีกหมดไป่ประมาณ
เอ อ
หมื่นกว่าบาท
ครับครับ
สรุปแล้วก็คือลงทุนไปห้าประมาณห้าพันบาท
ก็ ครับผม
ลงทุนไปประมาณห้าพันบาทเนาะโอเค ห้าพันบาทนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเด้
ครับครับอ่าพอใช้ได้ครับ
แนวคิดอีหยังที่ว่าให้ไม่เฮ็ดเป็นนางขับจังซี่
ก็เห็นใน YouTube เพิ่นสบายแต่เดี๋ยวนี้มันก็
สบาย
พอแข็งแห้งก็อาศัยว่า
อ่า
ไปสูบน้ำซื้อๆเขาก็ใส่เดินตาม
แล่นย่างย่างตาม
ครับผม
แต่เดี๋ยวนี้บ่ต้องแล้ว
บ่ต้องก็ใส่ไปเลยครับ
ขี่ข้านย่างแล้ว จะต้องย่างเห็นหยัง
ครับผม
เฮาก็เลยดัดแปลงมาเป็นนั่งขับสบายกว่า
ครับ ครับครับครับ
บ่ต้องไปเดิน
แต่ทางด้านนี้ก็ใส่ปั๊มหอยโข่ง
อ๋อเอาปั๊มไมโครมาใส่ได้
สามนิ้ว ครับผม
แล่นลงหน้า
ครับผม
ติดใส่พานใส่สูบน้ำได้เลยสบาย
ครับครับ ครับผม ครับผมทางหลังนี่ผมเฮ็ดแบบนี้ก็คือใส่ทอ ทอพญานาค เขาครับผมเอาขาตั้งนี่เลย
นี่บอก อ๋อ
แล่นไปแล้วก็ทั้งท้ายเอาไอ้ใส่รถ
ล่อใส่ล่อล่อน้อยล่อน้อย
ครับผมไล่น้อย
ลากไป
ลากไป
อ๋อไปฮอดพุ่นแล้ว
ไปฮอดพุ่นก็ไว้แล้วก็
ไว้แกะลงเลย
ดึงสายพานครับผมดึงสายพานออกไปพี่ฟ้องกันเลย
อ๋อ ใส่ได้ทั้งข้างหน้าทั้งหลังเลย
ครับผม
ข้างหลังนี่ก็ใส่สายพันธุ์
ใส่สายพานตัวนี้ครับ
อ๋อแต่แต่ว่าต้องใส่ตัวนั่นแต่ว่าต้องต้องใส่เกียร์ว่างแม่นบ่
ครับครับ ครับไอ้ตัวนี้ใช้เกียร์ว่างครับ
ต้องกดเกียร์ว่าง เอ่อต้องกดเกียร์ว่างเพราะว่าไอ้ครับเป็นเกียร์ว่างตรงนี้มันเสียฟรีแต่ว่าขับเคลื่อนด้วยเครื่องมา
ครับผม อ่าเครื่องเครื่องครับ
โอ้
ถ้าพูดกับใส่เครื่องสายพานชุดนึง
อ่าคันที่เฮาสิสูบน้ำนาสามเขาก็ใส่ตัวนั้นอีกเครื่องนึง
ครับผม ครับผม
ทั้งสี่มันแสดงว่ามันสูบได้สองเครื่องพุ่นเด้เฮ็ดจังซี่
สองเครื่องครับสองเครื่อง
โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
สองเครื่องเครื่องนี้ก็ทอพญานาคอันนั้นก็ ปั๊มหน้าสาม
อันนี้ประสงค์อีหลีเร็วเร็วมันไถหน้าได้บ่นี่
อ่าไทยได้อยู่ครับ
เฮ็ดจังไดจะไถได้บ่นี่
แต่มันไม่ได้ต้อง
มันบ่มีไถมันบ่มีหม่องไถดูดิ
ผมไอ้มันมีให้ดูลีผมใช้ใช้ บูทเอา
ใส่บูทเอา
บูทแล้วก็เฮ็ดพ่วงยก กดกดใครใครกด
อ๋อตัวนี้ตัวนี้แม่นบ่เนี่ย
ไอ้ตัวนี้เป็นเป็นเค้งสายพันธุ์ครับผม
อ๋อตัวนี้สายพาน
ครับผม กระดกแต่พอดีผมไม่ได้ใส่งานแล้ว
บ่อ๋อ
ผมผมเลย ตัด
เลยตัดออกว่าซั่นเถาะแต่ว่ารถที่เคยเฮ็ดไปหั่นไถหน้าได้บ่
ครับผม ไทยได้นะครับ
เฮ็ดไปจักคันแล้วครับ
ครับ อ่าสิบกว่าคันแล้วครับผม
สิบกว่าคันแล้วแต่คันนี้คือรถประจำตำแหน่งสร้างว่าซั่นเถาะ
ครับผม เป็น ครับครับรถดึกดำบรรพ์
ดึกดำบรรพ์เลย
รถ ครับรถล้องเห็ด
ผมผมเห็นผมเห็นอันนี้ขอทานตากล้องไปใกล้นี่นี่ครับเกียร์ออโต้นะครับพี่น้อง
ครับอันนี้ปกติไม่ได้ตัวนี้มันเป็นเกียร์ถอย
นี่เกียร์ออโต้ มันหักเลย
เออครับครับ
มันหักมันหักโอ้
ครับอันนี้เกียร์เกียร์ไอ้ว่างไอ้
อ๋อ เนี่ยมันเป็นเกียร์ออโต้นี่นะ <laughs> เว้ยสุดยอดเลยหัวเจ้านี่ไหม
เกียร์นึงเกียร์สองครับผม ว่ามันมันได้ยกมาพี่
เกียร์ออโต้เลย เออเออคือตอนนี้ตอนนี้บ่ได้แล่นไปใส่แม่นบ่
ครับผม
เอาเจาะไปโดนระเบิดมันมันจังหักนี่หรือว่ากำลังหัก
โอ้ย พอได้ให้ให้น้องขับมาบ่เคยขับ
เออบ่เคยครับก็เลยใส่แห้งไปจำนวนนึง
ครับ สายแหง
ก็เลยหักพวกท่านเถอะ
ครับ
เออ โอ้โหสุดยอดเลยนี่แหละครับท่านผู้ชมฮะนี่คือ หัวคนไทยช่างไทยนะครับสามารถที่จะดัดแปลงอะไรก็ได้ที่ ช่วยให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องลำบากนะเหมือนกับช่างทั่วๆไปที่ ทำรถไถเดินตามเนี่ยสาเหตุหลักๆเลยก็คือ ขี้เกียจเดินตามนะครับ <laughs> ขี้เกียจเดินตาม บอกได้เลยว่าไม่มีแล้วหมดยุคแล้วนะครับที่จะต้องเดินตามรถไถนาบางทีเหยียบโคลนเหยียบหนาม เหยียบก้อนหินนะแต่ตอนนี้ไม่ต้องเหยียบนะครับเพราะว่าช่างไทยของเราเก่งสุดยอด ท่านเห็นในสภาพเช่นนี้ไม่แน่ วันต่อต่อไปนะครับลงคลิปพักพลไปแล้วลูกค้าเข้ามาอาจจะมีต้นทุนที่สูง ที่จะทำให้กับลูกค้าแต่นี้ต้องบอกเลยว่ารถช่างนะครับท่านผู้ชมลองคิดดูช่างรถช่างช่างไม่จำเป็นจะต้องเน้นสวยเพราะว่าช่างเสียตรงไหนช่างจะซ่อมเอง ลองหลับตานึกไปถึงบ้าน ช่างก่อสร้างนะ ทำบ้านให้เขาอย่างสวยสร้างตึกให้อยู่อย่าง หรูหราแต่ถึงบ้านกลับไปบ้านตัวเอง เสาแทบจะมียังไม่ได้ฉาบก็มีประตูอาจจะ ไม่ได้ใส่เหล็กไม่ได้ ไม้อย่างดีนะครับนั่นคือบ้านช่างเหมือนกันฮะช่างก็เหมือนกันคือขอให้ขับไปไหนก็ได้นะ ทำทำงานได้แต่ว่าถ้าลูกค้ามาสั่งต้องทำให้แบบอย่างดีเนาะสั่งเนาะ
ครับผมครับผม
อืมเอาสั่งครับสมมุติว่า คันมีผู้คนสนใจ ว่าอยากสิมาให้สั่งเฮ็ด ผมเชื่อเลยว่าสั่งจะต้องเฮ็ด แบบงามกว่านี้หลายเพราะว่านี่เป็นรถต้นฉบับเป็นรถประจำตำแหน่งของสั่ง
ครับครับ ครับผม แล้วก็ใส่ล้อไอ้นั่นล้อไอ้นั่นเลย
ล่อล่อ
ล้อ
ล่อล่อดอกกลางปลา
รถไถใช่ครับผมล้อกลางป่าครับผม
อ่าดอกกลางปลาเนาะคันสมมุติว่าคันที่มีลูกค้ามาให้สั่งเฮ็ดนี่ คิดจังไดกับอ่าลูกค้าครับ
ส่วนมากผมคิดไอ้เป็นค่าแห้งหกพันครับ
เฉพาะขายให้หกพัน
ครับผม ค่าแห้งหกพันแล้วก็เขาก็บวกไอ้ถ้าไอ้ ไอ้เจ้าของรถก็มีจัดพวงมาลัย จัดล้อจัดยางมาให้ถ้าบ่จัดมาให้คือพวงมาลัยผมคิด สองพัน
ครับ
ชุดชุดพวงมาลัยสองพันแล้วก็ชุดทั้งในอีกสองพัน
คือนี่คือนี่ชุดประหยัดเนาะ
ครับผมชุดประหยัด
ชุดประหยัด
ครับ
คันได้แบบในสภาพแบบดีกว่านี้จักหน่อยนึง
ครับครับครับดีดีกว่านี้ครับ
แต่ว่ามันเฮ็ดงานได้มันลากได้
ครับ
บ่ต้องย่างนำบ่ต้องย่างตาม
ครับ ดีกว่านี้เพราะว่า
อืม
อ่า พวงมาลัยเขาก็หาดีกว่านี้
ครับ
ครับของเขาทุกตัว
อันนี้เขาก็ว่าก็คือสุดยอดแล้วเนี่ยเกียร์กับเกียร์ออโต้อีกต่างหากพูดเป็นธรรมดานี่รถเจ้านี่ไหม <laughs> เฮ้ยสุดยอดสุดยอด
อันนี้
ราคาเนี่ยหกพันนี่ถือว่าโอเคเด้เพราะค่าสร้างเนาะ
ครับผม ครับ
แล้วสมมุติว่าคัน อ่าลูกค้าขี้คร้านว่ามันจิกมันจอกผู้ลางคนอาจจะอยู่ต่างจังหวัดจังซี่นะ
ครับ
แบบว่าให้สั่งนี่เฮ็ดให้เลย
อ๋อ
อ่าบ่เอาเคียงก็ได้แต่ว่า โค้งนี่ให้หาให้ จังซี่นะเอาจักบาทครับ
เขาบอกที่มีมี ผมเอามา ให้เพื่อนเอามาโค้งกับเครื่อง
ครับ
ก็ที่อยู่หมื่นหกครับ
หมื่นหก
รวมเบิดทั้งค่าสร้างค่าอย่างเบิด
หมื่นหก
ครับผม คือเอาเครื่องกับโค้งมาแค่นั้น
อ๋อ เอาเคียงกับโค้งมาหมื่นหก
ครับครับ ครับผม
ค่าสร้างหมื่นหก
ครับ
อืม
แล้วโค้งอ่ะถ้าเป็นพวกลูกปืนอย่างเขาก็คิดไปต่างหากคือเขาไปซ่อมซ่อมแล้วก็คิดไปตามราคา
อ๋อ
คันบ่ซ่อมก็คือ เบอร์หก
หมื่นหกนี่เฉพาะค่าสร้างอย่างเดียวเนาะ
ค่าสร้างค่าอุปกรณ์ไปเลย
ค่าอุปกรณ์
ครับผม
ค่าอุปกรณ์นี่เป็นของเฮาเป็นบ่หมื่นหกน่ะ
ครับผมครับผมครับผม
แต่ว่าคันคันเขาเอาแต่
เอาโค้งกับเครื่องมา
อ่า คันเขาเอาทุกอย่างมาเลยเอาเอาเอา
มันก็อยู่หกพันครับ
เอาเอาล้อเอากันเอาพวงมาลัยมาเอาล้อเอาคานมาให้เบิดนี่เอาหกพัน
ครับ หกพันครับ
อ๋อโอเคนะครับครับท่านผู้ชมครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ช่างไพบูลย์นะครับถ้าท่านใดที่มีมีโครงมีเครื่องอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีล้อนะฮะถ้าเอามาให้ช่างทำ ช่างแล้ว ถ้าถ้าเอามาให้ช่างทำนะครับจะอยู่คิดที่ หมื่นหกพัน นะครับหนึ่ง step แรกนะครับอีก step หนึ่งก็คือถ้าเอาอุปกรณ์พวกนี้มานะเอาพวงมาลัยเอาล้อเอาคานเอาเหล็กพวกนี้มาให้นะ อยู่ที่ หกพัน บาทครับค่าช่างแค่ หกพัน บาทครับท่านฟังไม่ผิดนะครับแต่จะไม่ได้ในสภาพเช่นนี้นะครับจะสวยกว่านี้นะฮะ
ดีกว่า ดีกว่าดีครับ
จะดีกว่านี้ฮะรับรองจากปากของช่างไพบูลย์เลยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับท่านช่างครับนี่แหละคือช่างไทยครับท่านผู้ชมถ้าท่านใดที่ ดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะมาชมที่ ที่อู่นะฮะอู่อยู่ที่ บ้าน หนองม่วง
ครับผม
ตำบลส้มป่อยอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับถ้าท่านมาจากทาง จตุรัสนะครับเส้น กรุงเทพไปชัยภูมินะครับเลี้ยวซ้ายมาทางไปหนองบัวระเวนะฮะ อู่อยู่จะอยู่ทางขวามือแต่ถ้าท่านมาจากทางหนองบัวระเวอู่จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับหรือ อยากจะสอบถามรายละเอียดติดต่อสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ของช่างได้ไหมฮะ
ครับผมครับผม
ขออนุญาตขอเบอร์โทรด้วยฮะ
อ่า ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์ เก้า เจ็ด
สองสองสาม
สอง สอง สาม
ศูนย์ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ครับ
สองสองสามศูนย์ศูนย์ห้าแปด
โอเคครับเดี๋ยวผมจะเอาหมายเลขโทรศัพท์ วางไว้บนหน้าจอนะครับถ้าท่านใดที่มองเห็นแล้วสนใจอยากจะได้ ทุน ไม่มีทุนเยอะๆเหมือนกับสองสามหมื่นเหมือนกับช่างทั่วไปนะครับ ราคานี้จับต้องได้และก็ทำงานได้นะครับแต่อาจจะไม่หรูหราเหมือนกับช่างคนอื่นๆนะฮะ โอเคขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพัดพลคนรากหญ้าด้วยสำหรับวันนี้ผมพัดพลคนรากหญ้าและช่างไพบูลย์ต้องจากลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับสวัสดีครับช่างครับสวัสดีครับ